สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมาประลองสร้างแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำแบบกระตุ้นสนามแม่เหล็ก และทดลองจ่ายให้โหลดด้วยนะครับ รูปวงจรในการต่อเริ่มหมุนมอเตอร์ซิงโครนัสนะครับ ใช้ไฟ 3 เฟส เฟสแรกไปที่ 1.5 ของแอมมิเตอร์ เฟสที่ 2 ไปที่เครื่องวัด 1.5 ของแอมมิเตอร์ตัวที่ 2 นะครับ และเลข 3 ไฟเฟสที่ 3 ไปที่ 1.5 ของแอมมิเตอร์ตัวที่ 3 นะครับ และหลังจากนั้นเราจะนำออกจากแอมมิเตอร์ตัวที่ 1 มาหาสเตเตอร์เลข 1 ครับ และออกจากแอมมิเตอร์ตัวที่ 2 มาหาเลข 2 ของสเตเตอร์ครับ และออกจากแอมมิเตอร์ตัวที่ 3 มาหาเลข 3 ของสเตเตอร์ครับ และหลังจากนั้นขั้วที่ 4 ที่ 5 และ 6 ของสเตเตอร์จ้ำเข้าหากันนะครับผม และหลังจากนั้นครับ เราจะดึงไฟจาก 220 โวลต์ จากขั้วบวกหรือเลข 8 มาเข้าที่ขั้วเลข 7 ของสเตเตอร์ และออกจาก 8 ของสเตเตอร์จบที่นิวตรัลครับผม และจะมีผู้มาตรวจสอบวงจรนะครับ เมื่อตรวจสอบวงจรถูกต้องดีแล้ว ไม่มีอะไรผิดพลาด ทำการเปิดแหล่งจ่ายและเปิดสวิตช์ S ที่โรเตอร์ และทำการปรับค่าให้กระแสต่ำที่สุดนะครับ ทั้ง 3 ค่าย่านวัด เสร็จแล้วมาทำการวัดรอบ การหมุนต้องประมาณ 1,500 รอบต่อนาทีนะครับ เมื่อวัดได้ประมาณ 1,500 รอบต่อนาทีแล้ว ก็ทำการปิดสวิตช์ S และปิดแหล่งจ่าย รูปวงจรที่ 2 ที่ต้องต่อเพิ่มเข้าไปเพื่อสร้างแรงดันไฟฟ้า ต่อออกจากบวกของแหล่งจ่าย 220 โวลต์ ไปที่ขั้ว 300 มิลลิแอมป์ของเครื่องวัดแอมมิเตอร์ และออกจากลบของแอมมิเตอร์ไปที่เลข 5 ของขดลวดสนามแม่เหล็กขนาน และออกจากเลข 6 ของขดลวดสนามแม่เหล็กขนานไปจบที่นิวตรัลของแหล่งจ่าย เสร็จแล้วต่อเลข 1 จากอาร์เมเจอร์ไปที่ขั้ว 400 โวลต์ของเครื่องวัดโวลต์มิเตอร์ และออกจากลบของโวลต์มิเตอร์เข้าที่ขั้วเลข 2 ของอาร์เมเจอร์ เมื่อต่อวงจรเสร็จสิ้นแล้ว ให้ผู้ตรวจสอบวงจรมาทำการตรวจสอบอีกครั้ง เมื่อต่อวงจรถูกต้องแล้ว ให้เริ่มหมุนมอเตอร์ซิงโครนัสอีกครั้ง เพื่อขับด้วยความเร็วคงที่ 1,500 รอบต่อนาที แล้วทำการปรับกระแสกระตุ้นสนามแม่เหล็กเพื่ออ่านค่าแรงดัน กระแสที่ 0 จะได้ที่ 20 โวลต์ หน่วยเป็นมิลลิแอมป์นะครับผม กระแส และปรับไปที่กระแส 50 มิลลิแอมป์จะได้แรงดันที่ 50 โวลต์ เสร็จแล้วจะปรับเพิ่มไปที่ 100 มิลลิแอมป์จะได้แรงดัน 110 โวลต์ เพิ่มไปที่กระแส 150 มิลลิแอมป์แรงดันได้ที่ 150 โวลต์ ต่อไปที่กระแส 200 มิลลิแอมป์แรงดันอยู่ที่ 190 โวลต์ มาที่กระแส 250 มิลลิแอมป์แรงดันอยู่ที่ 220 โวลต์ เมื่อทำการวัดและบันทึกเสร็จให้ลดค่ากระแสให้ลงเป็นศูนย์และปิดสวิตช์ S ของซิงโครนัสมอเตอร์และปิดแหล่งจ่ายไฟฟ้า หยุดการประลอง และทำการต่อวงจรเพิ่มเข้าไปดังภาพ เริ่มจากขั้วบวกหรือ 7 ของไฟ 220 โวลต์ให้ที่แอมมิเตอร์ขั้ว 300 มิลลิแอมป์และดึงออกจากขั้วลบของแอมมิเตอร์ไปจ่ายที่หมายเลข 5 ของขดลวดสนามแม่เหล็กขนาน และออกจากขั้วสนามแม่เหล็กขนานไปจบที่นิวตรัลของแหล่งจ่าย ต่อมาออกจากเลข 1 ของอาร์เมเจอร์ไปที่เครื่องวัด 1.5 แอมป์และออกจากลบของแอมมิเตอร์ไปต่อที่ขั้ว 400 โวลต์ของโวลต์มิเตอร์ จากนั้นออกจากขั้วลบของโวลต์มิเตอร์ไปต่อที่หมายเลข 2 ของอาร์เมเจอร์ แล้วดึงไฟจากขั้ว 400 โวลต์ของโวลต์มิเตอร์ไปจ่ายที่โหลด ออกจากขั้วลบของโวลต์มิเตอร์ไปยังอีกหนึ่งขั้วของโหลด แล้วทำการต่อโหลดให้ถึงกันเพื่อเปิดดูค่าความต้านทานและนำกระแสและแรงดันมาบันทึกค่า แล้วนำมัลติมิเตอร์มาวัดสวิตช์แต่ละตัว เพื่อเราจะมาหาค่าความต้านทาน เพื่อจะมาอ่านค่ากระแสและแรงดัน อย่างเช่น โหลดมีความต้านทานอยู่ที่ 2,200 โอห์ม เราจะได้กระแสและแรงดันเท่าไหร่ เมื่อทราบค่าของความต้านทานของโหลดแต่ละตัว เราจะทำการเริ่มหมุนและควบคุมความเร็วมอเตอร์ซิงโครนัสให้กระแส I1 ถึง 3 ต่ำที่สุด แล้วจ่ายแรงดันมาที่ 220 โวลต์ เมื่อเรายังไม่ได้จ่ายไฟฟ้าให้กับโหลด กระแสจะยังตกอยู่ที่ 0 แอมป์ แล้วทำการประลองจ่ายไฟให้กับโหลดที่มีความต้านทาน 2,200 โอห์ม กระแสจะเพิ่มมาที่ 0.1 แอมป์ และแรงดันจะตกไปที่ 210 โวลต์ แล้วปิด แล้วจ่ายกระแสให้โหลดที่ 1,100 โอห์ม กระแสจะเพิ่มขึ้นที่ 0.2 แอมป์ และแรงดันก็จะตกไปที่ 200 โวลต์ เมื่อบันทึกค่าได้แล้วปิดโหลดตัวเดิม และจ่ายให้กับโหลดอีกตัวค่าความต้านทานประมาณ 880 โอห์ม แล้วกระแสจะเพิ่มขึ้นไปที่ประมาณ 0.3 แอมป์ แรงดันจะตกไปที่ 190 โวลต์ จากนั้นปิดโหลด แล้วจ่ายให้กับโหลดที่มีค่าความต้านทานประมาณ 550 โอห์ม กระแสจะเพิ่มขึ้นประมาณ 0.35 แอมป์ และแรงดันจะตกมาที่ 180 โวลต์ จากนั้นปิดโหลดและโหลดตัวสุดท้าย ที่มีค่าความต้านทานประมาณ 440 โอห์ม กระแสจะเพิ่มขึ้นที่ 0.5 แอมป์ และแรงดันจะตกมาที่ 170 โวลต์ การประลองเสร็จสิ้นทำการปิดแหล่งจ่ายและเก็บสายไฟฟ้า ดังนั้นเราจึงจะสรุปได้ว่าเมื่อค่าความต้านทานลดลง กระแสและแรงดันก็จะลดลงตามไปด้วย ขอจบการประลองเพียงเท่านี้ กลุ่มของผมขอขอบคุณครับ
I double L to the motherfucker SLICK.
WOC Legendary.